นี่ครับ กำลังตีป่าครับนี่ เคลียร์ลิงครับงานนี้ นี่ครับพื้นที่เคลียร์ลิง พื้นที่ประมาณ2 ไร่ครับ ประมาณ2 ไร่ นี่ครับ ล่มต้นไม้พวก เล็กๆน้อยๆนี่ออกครับ ไอ้ที่สเปรย์สีแดงๆไว้นี่คือเอาไว้ครับนี่ สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ พามาชมกันเคลียร์ลิงของเจ้า PC 120 โคมัสุรุ่น 6 ครับ นี่ครับ ตีป่า เคลียร์ลิงออกเพื่อจะเอาดินไปถมข้างหน้านู่นครับข้างหน้าติดถนน ลาดยางครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนริมโขงนะครับนี่ของจังหวัดหนองคาย เป็นถนนชลประทาน พนังกั้นน้ำครับ จาก เส้นนี้จากท่าบ่อ ไปจรด บ้านสีกายครับ ตำบลสีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ ยาวมากเลยครับถนนเส้นนี้ ที่แถวริมน้ำโขงนี่ก็จะราคาค่อนข้างสูงนะครับ ไร่หนึ่งก็ ที่ซื้อกันนะตอนนี้ก็แล้วแต่แปลงครับถ้าหนากว้างก็ติดน้ำโขงจริงก็ไร่หนึ่ง4 ล้าน5 ล้านครับ ถ้าอยู่ฟัง ทางนั้นจะเป็นน้ำโขงครับหนึ่ง ทั้งฟังเลยถนนไปจะเป็นน้ำโขงฟังถัดทางนี้ขามาก็จะถูกแน่ แต่จะอยู่ไร่ประมาณ1 ไร่ประมาณล้านถึง2 ล้านครับ นี่ครับ เจ้าของที่ให้มาทำการเคลียร์ลิงครับเพื่อจะเอา ดินไปขุดบ่อข้างหลังครับ ขุดบ่อข้างหลัง ไปถมข้างหน้าติดถนน เจ้า PC 120เขาก็มาทำการเคลียร์ลิงตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนเที่ยง ประมาณ 11 โมงครับเข้ามา ก็ นี่ครับ 11 โมงก็ได้ งานก็หลายเติบอยู่เพราะว่า บ่อยากให้คนขับ เฮ็ดแฮงครับให้ระมัดระวังครับเพราะว่างาไม้กิ่งไม้มันหลาย ต้องใจเย็นๆครับ เพราะว่าเหตุงานพวกนี้มันอันตรายครับนี่เหตุงานกับกิ่งไม้ ลื้อป่าออก ถือว่าเจ้าของที่ฉลาดครับ เพราะว่าเพิ่นไปขุดบ่อข้างหลังครับ เอาดินมาเฮ็ดเป็นบ่อน้ำเก็บกักน้ำเลี้ยงปลาไว้ เพื่อจะมาถมข้างหน้า เพื่อจะมาถมข้างหน้าครับ ถ้าสมมติว่าซื้อดินมาจากหม่องอื่น ก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่คิวละเกือบ100 บาทครับ คิวหนึ่ง70 ถึง 80 บาท ถ้าเอาดินเจ้าของเองก็เฉลี่ยอยู่ที่คิวหนึ่ง50 บาทครับ ถ้าถมเป็นงานเหมานะครับ แต่ว่าเจ้าของที่เพิ่นให้เอาเป็นรถ ก็เลยต้องเอาเป็นรถ ตามใจเจ้าของที่ครับ นี่ครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ว่าจะเป็นออกมาเป็นในรูปแบบใด เดี๋ยวจะลงคลิป อัพคลิปไปลงเบิ่งเรื่อยๆครับ ว่าที่แปลงนี้จะขุดแบบใด ถมแบบใดแน่ คอยติดตามชมครับ กับเจ้าถุงทองโคมัตสุ PC 120-6E ครับ หนองคายดินด่วน สวัสดีครับ